สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะอันแน่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานจากธรรมชาติใช่ไหมคะ ซึ่งพลังงานจากธรรมชาตินั้นมีพลังงานแสงดวงอาทิตย์ พลังงานลม แล้วก็พลังงานน้ำใช่ไหมคะ แสงดวงอาทิตย์เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว ส่วนเมื่อวานก็พลังงานลม สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลย ส่วนวันนี้ครูแม่ก็จะมาสอนเกี่ยวกับพลังงานน้ำ เมื่อวานครูแม่อธิบายเกี่ยวกับพลังงานน้ำไปแล้วบ้างใช่ไหมคะ ซึ่งพลังงานน้ำสามารถช่วยบำบัดน้ำเสียได้ แล้วก็มีสร้างเขื่อนชลประทานมากมายเลย นอกจากนั้นพลังงานน้ำยังช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ และยังมีอีกมากมายนะคะ ที่พลังงานน้ำทำได้ วันนี้ครูแม่จะพาเด็กไปทดลองดูกันนะว่า พลังงานน้ำนั้นทำอะไรได้อีก ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูแม่จะพาเด็กๆ มาดูกันนะคะว่าคุณแม่จะทดลองเกี่ยวกับพลังงานน้ำกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำมันมีพลังงานในตัวเองอยู่แล้ว เด็กๆมาดูกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กจะมาดูนั้นคุณครูแม่จะให้เด็กพบกับครูอีกท่านหนึ่งมาเป็นผู้ช่วยครูแม่ในวันนี้นะคะ คุณครูอะไรเอ่ย คุณครูกันเห็นไหมคะคุณครูกันพาน้ำมาเยอะเลย
ค่ะ
เด็กๆเห็นอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้านี้ไหมคะ เห็นไหมคะนี่ ตัวนี้เหมือนไม้กระดานที่เด็กเคยเล่นเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณแม่จะใช้ตัวนี้เป็น เครื่องทดสอบของพลังงานน้ำนะคะ คุณแม่จะใช้สิ่งของนี้วางไว้ตรงนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเทน้ำลงไปเบาๆนะคะ เทน้ำลงไปช้าๆเด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าน้ำลงไปเบาๆ ก็คือน้ำไหลลงไปช้าๆเนี่ย สิ่งของที่อยู่บนนี้จะไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเทน้ำลงไปแรงๆ เดี๋ยวให้ครูกันเทน้ำลงไปแรงๆนะคะ เทเลยค่ะคุณครูกัน
ค่ะ
อ๋อ เห็นไหมคะ เราเทน้ำลงไปแรงๆเนี่ย สิ่งของตัวนี้เป็นยังไงคะให้ดูอีกรอบหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
เริ่มใหม่นะคะเทเบาๆนะคะดู
เทแรงๆเลยนะคะ เทแรงๆเลยค่ะคุณกัน
แรงๆเลยใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเราเทน้ำลงไปแรงๆ สิ่งของมันก็เคลื่อนที่ออกจากตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันมีพลังงานอยู่ในตัวอยู่แล้ว เมื่อเรานำน้ำเทลงไปแรงๆ ก็เกิดทำให้สิ่งของเคลื่อนที่ แต่ถ้าเทลงไปเบาๆ ก็จะไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าน้ำมันมีพลังงานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะนำน้ำนั้น พลังงานน้ำนั้นไปผลิตกระแสไฟฟ้า แต่จะผลิตกระแสไฟฟ้ายังไงนั้น เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ทุกวันนี้น้ำดื่มเย็นๆกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครหลายๆคนแต่ไฟฟ้าที่ส่งมาถึงเครื่องทำน้ำเย็นที่บ้านของเราล่ะมาจากที่ไหนและนี่คือระบบการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำมีหลักการทำงานคือใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้าไปหมุนกังหันน้ำซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาที่มีการเปิดน้ำให้ไหลผ่านจึงได้กระแสไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปใช้งาน
เด็กๆคะเด็กๆได้ดูวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าน้ำมีพลังงาน และก็พลังงานของน้ำสามารถไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้านั้นเขาจะใช้แรงดันของน้ำในอ่าง หรือว่าในเขื่อนที่มีความดันสูง ไปหมุนกับกังหันน้ำซึ่ง มีแทนกับตัวกำเนิดของไฟฟ้าและทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างตลอดเวลานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำมีมากมายเลย ใช้ดื่ม ใช้อาบ ใช้กิน คือมีความสำคัญต่อมนุษย์คนเรามาก นอกจากนี้พลังงานของน้ำก็ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ช่วยบำบัดน้ำเสียใช่ไหมคะ แล้วก็ มีเขื่อนชลประทานต่างๆเลย เห็นไหมคะว่าน้ำมีความสำคัญกับเรามากมาย เพราะฉะนั้นเด็กๆควรที่จะใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูแม่ก็ให้เด็กได้รู้เกี่ยวกับพลังงานของน้ำแล้ว ครูแม่เชื่อว่าเด็กๆน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้ครูแม่ต้องลาเด็กไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
เด็กๆมาพบกับคุณครูสุดีอีกแล้วนะคะ เด็กๆคุณครูจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดค่ะ เด็กๆไปหยิบเล่มนี้มาเลยค่ะ ทักษะเสริมประสบการณ์ หยิบมายังคะ หยิบมาแล้วเด็กๆเปิดหน้า29เลยค่ะ เอ้ยขอโทษค่ะ หน้า49ค่ะ หยิบมายังคะ หยิบมาแล้วเด็กๆดูนะคะ เรามาอ่านคำสั่งก่อน ระบายสี ภาพการอนุรักษ์พลังงาน อีกครั้งนะคะ ระบายสี ภาพการอนุรักษ์พลังงาน เด็กๆดูนะคะ จะมีภาพ เด็กคนนี้นอนหลับและเปิดทีวีทิ้งไว้ ส่วนเด็กคนนี้ปิดทีวีแล้วก็ไปนอน เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นการอนุรักษ์ คุณครูหวังว่าเด็กๆคนจะระบายสีถูกนะคะ ต่อไปมาแถวที่สอง เด็กผู้ชาย เปิดแอร์ 25 องศา ภาพต่อมา เด็กผู้ชายเปิดแอร์ 19 องศา เด็กๆคิดว่า 25 กับ 19 อันไหนเป็นการอนุรักษ์พลังงาน แล้วเด็กๆก็ระบายสีมาให้ครูดูนะคะ ต่อไปแถวที่3คุณแม่ขี่จักรยานไปตลาด กับคุณแม่ขับรถยนต์ไปตลาด เด็กๆคิดว่าขี่จักรยานกับขับรถยนต์อะไรที่เป็นการ อนุรักษ์พลังงานนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะมาให้คุณครูภาพไหนที่เป็นการอนุรักษ์เด็กๆระบายสีมาถ้าภาพไหนไม่เกี่ยวไม่เป็นการอนุรักษ์เด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีมานะคะ เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปมาให้ครูดูด้วยนะคะ